โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าโคลนวิ่ง หรือชื่อเกมว่า mudrunner นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันเหมือนกับให้เราทำงานขับรถอะรถบรรทุกไปขนไม้ในสภาพอากาศต่างๆนะครับ โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าว่าจะยากสักแค่ไหน Let's go โหมดฝึกฝน เริ่มโหมดฝึกฝน ขอบคุณอาร์ตเด็กดอกนะครับสำหรับ mod ภาษาไทย mod อะไรเนี่ย โหมดฝึกฝนนี้จะสอนคุณเกี่ยวกับระบบเกมเบื้องต้น โอเค คุณต้องมองไปรอบๆ ขยับเมาส์เพื่อเลื่อนกล้อง โอเค ขยับเมาส์ อ๋อ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะนี่เลื่อน กดคลิกซ้ายอีกทีเพื่อสิ้นสุดการเลื่อนกล้อง โอเค อ่าแล้วไงต่อ นั่นคือการควบคุมกล้องของเกม mudrunner ต่อไปเราจะใช้โหมดกล้องอยู่ที่รถบรรทุก คุณสามารถเปลี่ยนได้ในการตั้งค่าเกม โอเค เอาล่ะ ขับรถได้เลย ปลดเบรกมือ แล้วขับรถไปตามถนน spacebar ปลดเบรกมือ ไปสตาร์ทรถแล้ว โอ้ ขับยากอยู่นะเนี่ย รถก็ออกจะแบบสั่นๆหน่อย โอ้ โอ้ มีโคลน คุณเจอกับถนนโคลน ใช้งานระบบขับเคลื่อนทุกล้อ และ Differential Lock ยังไงวะ E ขับเคลื่อนทุกล้อ ยังไงก่อน กด Q ใช่ไหม แล้วก็ขับเคลื่อนทุกล้อ โอเค คุณผู้ชมดูโคลน เนี่ย โอ้ โอ้ ชิต โอ้ แม่ ขับรถตกน้ำด้วย เฮ้ย อืม ขับยากอยู่ ขับยากอยู่ ใช้ได้ อืม ไม่เป็นไรครับ เราลุยทุกสภาพอากาศ รถ รถออฟโรด เกิดมาเพื่อลุย คุณเจอกับรถคันอื่น คุณสามารถสับเปลี่ยนไปมาระหว่างรถที่ถูกปลดล็อกได้ ขับเข้าไปใกล้รถบรรทุก โอเค ได้ได้ อืม ลุยโคลน ดูยางคุณผู้ชม ลุยโคลน ถูกปลดล็อกแล้ว ต่อไปก็เปลี่ยนมายังรถคันนี้ ให้ใช้โหมดขั้นสูง จากนั้นเลือกเปลี่ยนรถ วี โหมดขั้นสูง แล้วก็เปลี่ยนรถ แล้วก็คันนี้ โอเค ดีมาก รถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น และไม่มีระบบดิฟล็อก ปลดเบรกมือ แล้วขับไปเรื่อยๆตามถนน โอเค ได้ได้ สตาร์ทรถแล้ว ไปเลย ปลดเบรกมือ โอ้ชิต ขับยากจังนะเนี่ย รถบรรทุกแต่ละคันในเกม mudrunner มีรอกสลิงติดตั้งอยู่ คุณสามารถใช้มันยึดกับต้นไม้ใกล้เคียงหรือรถคันอื่นได้ ใช้มันเพื่อดึงรถขึ้นไปบนเนินเขา อู้ดี ดีจัดเลย วีโหมดขั้นสูง ต่อมาก็เลือกจุด ยึดรอกสลิง โอเค แล้วก็ลากไปตรงนู้น ว้าว เจ๋ง ออกจากโหมดขั้นสูง ไป รถขึ้นแล้ว อืม ขึ้นแล้ว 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 ยึดรอกสลิงออก เยี่ยมมาก ปลดรอกสลิงแล้วขับรถไปตามถนนจนถึงอาคารสิ่งก่อสร้าง หาตั้งนาน เอออกจากโหมดขั้นสูง ไป ปึ๊บ ไปแล้ว ยากนิดนึง ขับยาก ล้อมีแต่โคลน ถึงอู่รถแล้ว คุณมายังอู่รถที่นี่คุณสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมและส่วนพ่วงได้ คุณสามารถเรียกรถของคุณกลับมาที่นี่ได้ หากคุณเล่นในโหมดกินลมชมวิว อ่า โอเค ก่อนจะใช้งานอู่รถคุณต้องปลดล็อกมันเสียก่อน โดยส่งมอบสี่แต้มอู่รถ บางคนได้ส่งมอบไปแล้วสามแต้มให้กับอู่รถนี้ และตอนนี้รถบรรทุกของคุณมีหนึ่งแต้ม ดังนั้นมันจึงถูกปลดล็อก โอเค หมุนเลยนี่ เรียบร้อย รถบรรทุกของคุณได้รับการซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์เมื่อคุณมายังอู่ที่ถูกปลดล็อก แต่ได้รับการเติมน้ำมันเพียงแค่สองร้อย เป้าหมายของเกมก็คือการส่งไม้ซุงไปยังโรงเลื่อยไม้ ต่อไปคุณต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่สามารถบรรทุกไม้ซุงได้ ติดตั้งอุปกรณ์เสริม กระบะบรรทุกไม้สั้น นี้ใช่ไหม ติดตั้ง อืม เดี๋ยวเลยจากนี้ก็ขับไปที่สถานีไม้ซุง โอเค ที่สถานีไม้ซุง ไป เฮ้ย อย่า รถไม่เร่ง ไปแล้ว โอ้ย รถติดโคลน ขับค่อนข้างยากน่าดู สถานีไม้ซุงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ดูล้อดิ ถึงแล้วในนี้คุณก็สามารถขนไม้ซุงขึ้นรถของคุณได้ไม้ซุงแต่ละรูปแบบจะมีแต้มรถบรรทุกที่แตกต่างกันรถคันนี้สามารถบรรทุกได้เพียงแค่ ไม้ซุงสั้นโอเค บรรทุกไม้ซุงสั้นโอเค นี่ไง จากนั้น ไปยังเป้าหมายสุดท้ายโรงเลื่อยไม้โอเค ไป เสือ โอ้ชิ ดูทางคุณผู้ชม ขับรถลงน้ำ เออ ยากจัด อึ๊บ รถสู้ชีวิตมากอ่ะ จ้า จ้า สู้ชีวิตจัดจัด จะถึงแล้วถึงโรงเลื่อยไม้แล้ว สู้เขาลูกสู้เขา ค่อยๆค่อยๆไป รถสู้ชีวิตจัดจัด เราจะถึงแล้ว ถึงแล้วสมบูรณ์แบบต่อไปก็ต้องขนไม้ซุงออกจากรถบรรทุกแต่จำเอาไว้ตอนนี้จะได้เพียงสองแต้ม โดยในเกมจริงคุณจะต้องส่งมอบทั้งหมดแปดแต้มบรรทุกให้กับโรงเลื่อยไม้โอเค ได้เบอร์ หมดแล้ว คุณเสร็จสิ้นโหมดฝึกฝนโหมดฝึกฝนนี้ไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างในเกมลองโหมดท้าทายเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม โอเคครับคุณผู้ชมผมจะหยุด อี พี ศูนย์ ไว้ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อี พี นี้คือเป็น อี พี ฝึกฝนนะครับเดี๋ยว อี พี หนึ่งจะมาเร็วๆนี้ โอเคครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องมันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ